นี่คือครีมกันแดดของนาซินดี้นะคะ ยี่ห้ออะไรนะแม่
Magenta Enchant ค่ะลูกสาว
นี่นะคะ ใช้ดีมากวันนั้นแม่ให้หนูแต่งหน้าไปงานโรงเรียน วันนั้นน่ะเนื้อมันดีมากๆเลยอะเนี่ยเนื้อมันดีมากครีมกันแดดแบบเนื้อไม่หนานุ่มๆเนียน
อันนี้คือทาผิวเด็กได้ไม่แพ้นะ
ๆใช่
ลดมากเลย ส่วนตัวแม่เองก็ชอบนะ ชอบทาเหมือนกัน เอาไว้เดี๋ยวแม่มารีวิวให้บ้างอันนี้ ให้พราวรีวิวให้พอค่ะ เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมด
ใช้แล้วดีนะคะ
ใช่แล้ววันนั้นหนูจำได้หนูแต่งหน้าสวยมากเพราะอันนี้นะคะไม่ได้อวยนะคะ แต่ว่ามันใช้ดีหน้าเนียนหน้าใสมากค่ะทุกคนมันลองไปหาตามกันดูนะคะบ๊ายบาย